สวัสดีครับมาพูดกับโอนฟินิกซ์แล้วครับสวัสดีครับมื่อนี้สุโมซิมาจุดอันนี้เล่นเด้อครับ
เป็นกิจกรรมอะไรครับอย่าเพิ่งจุดเดี๋ยวแป๊บนึง
กิจกร รมวันธันวา
วันออกพรรษา อันนี้อนุญาตให้ลองจุดแค่หนึ่งอันนะครับ
ใช่ครับ
อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่
ใช่ถ้าจุดเยอะๆอยู่ดีๆมันก็จะระเบิดในมือได้
ครับห้ามเล่นเยอะให้เล่นแค่อันเดียวเอาหมุนลง เอาตั้งลงแบบนั้นอะ โยน
โยน
<laughs> อันนี้ไข่เน่านะครับไม่เป็นอันตราย โอ้
มันจะเป็นควัน
อันนี้มันจะเป็นสีอะไรเว้น
สีชมพู
เฮ้ยจริงด้วยมันเป็นสีชมพู
พูน่า ว้าว อุ้ย อุ้ยเอานี่ไปใส่ได้ดูนะมันจะเป็นสีตามครับ ดูนะ ว้าว โอ้ ลาวา ลาวา ในโลกจริงมันใหญ่กว่าเดิมนะ พวกเราก็จะมาจุดเทียนเสร็จแล้วครับผมก็จะอธิษฐานให้ตัวเรียนหนังสือเก่งๆ โตมาชีวิตก็จะพ่อแม่สุขภาพดีขอให้แม่เรียนเก่งแล้วก็สอบให้ผ่าน แล้วก็ขอให้ผมโตมาสกายเยอะแล้วก็ทุกคนในโลกใบนี้จะไม่ต่อสู้กัน แล้วก็ทุกคนก็จะสุขภาพดีครับ
โอเคครับสาธุ
สาธุ
บ๊ายบาย
ขอให้เป็นเรื่องจริง บ๊ายบาย